เสียงน้ำมาอยู่ตรงไหน ดอกแคทรายใช่ไหม ใครรู้จักว่าต้นอะไร เสียงน้ำ <coughs> เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลดังมาก ทางนู้นมันมองไม่เห็น ทางนู้นไม่เห็น ไม่มีคนทาง มันก็จะ สองสามช่อมันจะออกดอกบาน อันนี้ยังตุ้มอยู่ ดอกตุ้ม ดอกอะไรใครรู้จักก็ต้นอะไรมั่ง ช่วยบอกหน่อย ใช่แคทรายไหม ใช่ต้นแคทรายไหม รู้จักต้นไม้ไม่เยอะอยู่ป่าก็จริง ไม่รู้จักต้นไม้ เสียงน้ำ เสียงน้ำไหล ต้องไปถ่ายทางบ้านผู้ใหญ่ถึงจะเห็น เสียงน้ำไหล ต้นใหญ่ แคทรายเหรอ น่าจะใช่แคทรายดอกสวย ดอกเป็นช่อช่อ ช่อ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  มันก็ไม่รู้ว่า ชื่อดอกอะไรต้นอะไรต้นไม้ใหญ่ ใครรู้จักบ้าง อยู่ในป่าก็ไม่รู้จักหรอก ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ศึกษาต้นไม้อันนี้ต้นคอย อันนี้ต้นคอยอันนี้รู้จักอันนี้ต้นคอย นี่จะเป็นต้นคอย ใบสักๆอุ้ย อันนี้ก็จะเป็นต้นคอย ต้นคอย เนี่ย อันนี้จะเป็นต้นคอย อุ้ยไม้เราหล่นไปไหน ดูนก เชื่อง กลับไปยังเกาะอยู่กลับก็ยังเกาะอยู่เลยไม่ขยับขยื่น เชื่อง นกเขา นกเขาอะไรไม่รู้เชื่องมาก นกเขาอะไรก็ไม่รู้เชื่องมาก มือก็สั่น อุ้ยมือสั่นดิกๆนกเขา ยังอยู่เลยยังเกาะอยู่เลยเชื่องอุ้ยมาเจอยอดตำลึง เก็บต้มกะเหล่า เก็บต้มกะเหล่าด้วยป่ะยอดตำลึง อยู่ในป่าก็จะมีอะไรกินหน้าฝน มียอดตำลึง มีใบมะขามอ่อน มีผักมีหญ้ามียอดกระถินกินผักกินหญ้า นี่เก่าใหญ่เลย เก่าใหญ่เลยยอดอ่อน ยอดตำลึงโอ้ย กำลังเลย เก็บต้มเกาเหลาได้นะเนี่ย ต้มเกาเหลาก็ต้มจืด เกาเหลา นี่ มีชะอมน้องเปียกตัดชะอม มีชะอมบ้านเราก็มีชะอม นู่น <laughs> ฟันกิ่งอะไรขมๆ ฟันกิ่งอะไรขมๆ ให้แต่งกิ่งชะอม ยอดตำลึงยอดตำลึงอุ้ยน่ากิน ไม้ก็จะหลุด เนี่ยเองมุมนี้ด้วย นี่ ต้นไม้มันตาย ต้นไม้ตาย ต้นอะไรนะแก้วมังกร แก้วมังกรผัน แก้วมังกรผันตายเลย แก้วมังกรอุ้ย ตำลึงตำลึง ใครจะเก็บยอดตำลึงก็มา นี่กำลังโดเลยกำลังอ่อนๆเลย เดี๋ยวดี เว้ย